สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องป้องปายเนาะ ตื่นมากับบรรยากาศ มื้อนี้ก็มีแดดพี่น้องจ้าเนาะ หรือว่าเห็ดเลิกออกแล้วจ้าทุกคน สิมาล้างเห็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย สามเคยไปหามา ส่วนหลานสาวกะ หลานสาวก็กำลังทำความสะอาดร้านนะคะขอบคุณค่ะ ดีพี่น้องจ้า นี่จ้า ผลงานของ เคยหล่า เคยกกเนาะ ส่วนเคยกลางเอาเมื่อแล้วจ้านะคะทุกคน มาล้างเฮ็ดนำกันเด้อพี่น้องจ้า ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวล้างก็ล้างจ้า ได้400,000เอาห้างมาให้มันใส่ใหม่อะลุง
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยคนนี้ออกมาแล้ว
ฮะ
ทำแล้ว ทำใส่รังให้มันไข่ใหม่
เออตักสิเห็นมัน3-4ห้างโลด สบายดี
ไม่เอา ไข่ออกแล้วมันจะขึ้นมาฟักแล้ว
ให้นะฮะให้เต็มนะฮะลุง
ไก่มันนอนมันก็ ไก่มันนอนเหรอ
มอให้มันมาน้ำไก่น้ำไข่นะ
ฮะ
ให้มันมาน้ำไข่
มากับไก่
บอ
เออ อยู่ในตัวแม่ไก่แหละ
เทิงนั้น
มันฟักมันก็มุดอย่างเงี้ยเลย
วันๆพี่น้องเอ้ย
ลุงทักทาย
2-3 มื้อมานี่มีแต่เมนูเห็ดจนเขาเจ้าว่าเห็ดเฮานั่นสิออกค้าแล้ว ขอบคุณออเดอร์ทางสุรินทร์เด้อจิหล่อ100 บาท แล้วก็เห็ดปวก
ดาฟังไปหาหลุดแรงหนึ่ง
เห็ดปวก100 บาทพี่น้องจ้าเพราะว่าเขาเห็ดเป็นธงในธงละ50 บาทนะ
ได้3,000นะ
เนาะ ถุงละ50 บาทพอดีต้มหนึ่งหรือว่าแกงเท่าหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่า เขาขายกันโลละ200จะมาเห็ดทงขายแต่ทื่นคืนอยู่บ่เนาะ เมนูนะ พี่น้องเอ้ย เห็ดไป มันเห็ดบ้านน่ะบ่ได้ได้โลหนึ่งอะมาเห็ดกัน ธงละ50 บาทนะ ออเดอร์เข้ามาแล้วจ้าหนึ่งจ้าลุงเทน เห็ดปวก100 บาทจิ้งหรีด100 บาท พี่น้องเอ้ยเขาส่งแค่สุรินทร์เด้อเพราะว่า ถ้าต่างจังหวัดน่ะบ่ฮู้เด้อ เนาะ
เอาเออจัดการ มันก็ไม่ฟักแล้วแหละ เออ เอา
แบบว่าเฮา
เอาไว้นานเดี๋ยวมันจะนั่น
เวลาเราไปส่งนักเรียนหรือว่าหามนักเรียนเนาะก็เอาไปให้เขาเจ้าเลยหั้นนะผู้ปกครองเด้
โอ้โหตีลังกาแล้วพลิกแล้ว ไกล
มันไม่พักหรอ
แม่ไปหาทางที่ใหม่ไม่รู้ตรงไหนไม่รู้
เอาอัน ตะกร้าไปให้มันห้างเห็ดอีกห้างใหม่ลุง เอาไปให้มันเห็ดห้างน้ำแน่
นาตะกา
ตะกร้าข้างบนมีนะ แต่ข้อไก่นะ
นี่สองรังแล้วเนี่ยถ้ามันจะฟักมันก็เลือกเอาได้ไงถ้ามันขึ้นไปฟักนะ เพราะเราเอาไข่ออกมาแล้วนะทำให้ใหม่สองรังแล้วนะ ตัวผู้มันไม่พาขึ้นนะตัวผู้มันพาขึ้นมาทีเนี้ย
มันจะพาขึ้นรถเขานะเฮ้ยกู
เห็นบอกไข่ทั้งนั้น
ไล่มันออกมา ไปหาขูดรถเขาแล้วเนาะ โพดโพดดอกพี่น้องเอ้ย เอาปูมือนี่
ไอ้มาทุกมาขึ้นโอเค นั่งลง
ขึ้นห้างขึ้นห้าง ล้างเห็ดจ้าเมนูเห็ดอีกแล้วเนาะ
รังก็ทำให้ใหม่แล้ว โลกขึ้นไปต้นรังให้หน่อยดิ ไปนอนดูแทนไก่ดิ ไปทำเปิ้ลให้มันดูว่านอนแบบไหน โอเคนะ มีโก้อะไรแต่เช้าแล้ว โน่ส่งเห็ดไปแล้วบอก นางฟ้านางอะไรเจ้าน่ะ นางฟ้าใหญ่
ขายพอได้ค่ะขนมเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย จะได้ทุนคืนไหมแม่น้องเท็นหรือเปล่า แบบว่าเฮามาลวกพี่น้องลวกใส่น้ำเกลือแล้วก็ใส่ถุงนี่แหละ แล้วก็แช่แข็ง เอาข้าวสารให้มันกินหน่อยลุงมันจะได้ไข่ ป้าแตงป้าแตงจ๋า กรน่ะเว้าเก่งอย่างนี้พี่น้องกรน่ะพูดเก่งแล้วนะ ขูดค่าอะไรก็มาขูดค่าต้นล่างอยู่พี่น้องเหรอ ดินมันจะได้ออกหมดเอ๊ะ ข้างบ้านบอกว่าไอ้หนู อืม ลูกเขาบอกเลยไปหาวะ
นี่มันออกแต่ทางห้าวเหรอวะ
หยังวะ คือมาออกแต่มันต้องเตะกันนะโมงนะนะบอกวะนะจ้านบอก
ปกติเนี่ยทางไหนเขาก็สิโพสต์แต่ได้แถวคนแถวบ้านก็ได้ก็ได้
อืม
เนี่ยก็เป็นผู้ใดโพสต์เป็นผู้ใดเนี่ย สวัสดีครับพี่น้อง
ร้านสาวกับคุณอาเมื่อคืนพี่น้องไปหาเงิน
ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลย บ่หมานเลยอะ
ไม่เป็นไร
ไม่หมานเลย
ไม่หมานเลย
ลงอันหนึ่งไปออกอันหนึ่งบ่
ลง13 14 ลง14 5 13 ยอม
บางหกอยู่เบิดคืน
ห้องมันคือจะกูไม่ได้
อืม อันเตียงบางหกนะเอาอะไรได้เยอะคืนเนาะ
บัดลงบัดบออก
อืม
บัดบ่ลงมา6 3 มากว่า
ก็ได้แต่ลูกไผ่เจ็ดคูณนะเฮ้ยอยู่เองเอง เกียทอง อืม
นั่นหลายลายแซนแต่อีกคือ
อืม ไปลองสิ
ตัวได้กระถือตัวได้กระถือตาละ10กระถือตาละ5กระถือ
เอ็งเอ็งบ่นาง เวลาลงเวลาเฮายังปวดยังไปกับมิดกิลี เหมือนจุจีฟันควายเลย
ดวงยังไม่เปิด หน้าแม่แม่ที่มา
อืม เข้าเมืองบ่
สิเปิด ไปให้แค่บ้าน
อยู่นะ
ไม่ได้ก็ได้
อีหน่อยพาไป เอารถบีหนึ่งเอารถตัวนี้เมื่อเอารถเข้าไป รถมีกระจกเอา
มันมีกระจก เอามี
มีโคกใส่ขนมกันมา อันนี้รถมันเสีย เสีย ไปโลดผมมันแห้ง
สิไปทาง มันก็มีแต่ทางแดงแต่นี้น้ำบานนาซานบ้านอันนี้เนาะ
มึง
มันสิไปทางบ้านนาซาน
มาชวนอามึงไป อาพาหนูไปหน่อยค่ะ
นะ อืม บ่ไปดอก ไปกระตึกหัวแบบเงินยาก คือจากเรื่องแม่จากเรื่องลูก <laughs> เป็นไปบ้านน้าป้าอยู่มัน ไปบ้านน้าป้าอยู่
ไป อีแม่
ไปชวนแกออกมาว่าจะสิไปเลยบอก
มันน่ะ
ไปบ่อนอันนั้น
ไม่ใช่
ไปบ่อนบางอะไรกลัว
มึงไปยังไงมาเนี่ย
ไปซื้อ
อีแม่สิไปบ่
เขาซื้อได้บ่อนหาเรา
วันกินมันจะมาเองก็ได้
อืมครับ ไม่มาก
อืม
งามมันได้เห็น
อืม
โอ้ยนี่หนูขอเดี๋ยวตอนนี้หนูสิ
ปูมือปูมือยังน้อย โอ้
ว่ามันสี
ปูมือยังน้อยพี่น้องจ๋า
นี่นั่งแล้วจะบอก
ท่านบอกไปเยื่องบ่ได้กินในคุมื้อนะ
ประมาณจะโมงตี 4ตี 3บอก
ถาม
เสียงมาเห่า สนามอ้าวหลุดทางในอ้าวหลุดเสีย
ตกใจเบิ่ว่ารถเสีย ทางในก็หนึ่งพี่น้องจ๋า นึ่งเห็ดจ้า ลาเลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องก็สบายดี